วันนี้พวกเราจะมาตามหาเพื่อนของเรากันนะฮะ เพราะว่า เพื่อนของเราหายไปนะฮะ เดี๋ยวพวกเราจะไปตามหาเพื่อนกันนะฮะ ซึ่งมาดูเพื่อนคนแรกไม่อยู่นี่ ข้างบนนี้ล่ะ กระโดดไม่ได้ เออ ข้างหลังนี้ไม่มี โอเค อ้าว ก็อยู่นี่นี่หว่า โอเค อันนี้เพื่อนผมนะฮะ เพื่อนผมสงสัยนอนดึกนะฮะ โอเค คือมันเล่นยังไง ต้องกดเหรอ ฮัลโหล เออ กดใช่ไหมกดกดกดอ่ะกด ฮัลโหล เดินชนแล้ว มันกดแล้ว ไปต่อไม่ได้ เออ โอเค เหมือนเมื่อกี้นี่น่าจะบั๊กนะฮะ เอ่อ ค้นหาเพื่อนของคุณผมรู้แล้ว ผมกำลังตามหาอยู่ ข้างล่างนี้ไม่มีอ่ะนี่ไง คุณคุณแฮะ ทำไมรู้สึกเจอคนนี้สองรอบ เออ อ้าว ใช่ไหม เออ นี่คืออะไร พวกเขาสามารถเล็กลงได้เช่นกัน แล้วไอเนี่ยนับไหม ไม่เกี่ยวอ่ะ คืออะไร อ๋อนี่ไง พุบ ไอ้น้องเพชร เฮ้ยเนี่ยอะไรเนี่ย เออ เดี๋ยวผมระวังผมกลัวระเบิด กลัวระเบิดทุบ อ๋อนี่ไงเพื่อน อ่า นี่ไงเพื่อนผม ทำไมไปอยู่บนธงอ่ะ เออ อันนี้ อันนี้คือโซนที่หนึ่งเหรอ มียี่สิบห้า stage นะฮะ ถ้าเกิดดูจากข้างล่าง อันนี้เพื่อนผมใช่ไหม เออ ใช่เพื่อนผม มัน มันนอนแล้วมันไม่เหมือน โอเค ตรงนี้ อ่ะนี่ไง เจอแล้ว อ่ะ โอเค แล้วด่านนี้ล่ะ ขอให้โชคดี เอาชนะทุกด่านผมรู้แล้ว อ้าวนี่ไง เกมนี่ง่ายว่ะ เพื่อน เพื่อนคนนี้เหมือนผมจำไม่ได้แล้วมันแอดผมไว้ อืม น่ากินดีนะ ข้างล่างหรือเปล่า ไม่มี อันนี้ไง เบอร์ อันนี้เพื่อนผมนะฮะ ถ้าที่ผมจำ ถ้าที่ทุกคนจำได้นะฮะ ยามาดะ เอ่อ ยามาดะ โอ้ย ถ้าที่ คือบางคนอ่ะท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็น เพราะว่าเขาเคยอัดคลิปกับผมอะ โอเค ตรงนี้มีนะฮะ ไม่เนียนเนี่ย ปีกออกมาเนี่ย ไม่เนียนเลย <laughs> ดูหน้าดิ โอเค ตอนแรกน่าจะบั๊กนะฮะ เลยกดไม่ได้ อุ้ย ประตูสวรรค์แล้วนะ เออ ตอนนี้พวกเราต้องหา ไม่เนียน ตอนนี้พวกเราต้องอะ ทำไมมันเอียง มันเอียงกับหัว อันนี้บิ๊กไบนะฮะ เอิ่ม อันนี้ยากอยู่นะ หัวไม่ยากแล้ว อันนี้คือ พอดเพื่อนผม เคยมาอัดปะจำไม่ได้เหมือนกัน อุ้ย นึกว่าประตูสวรรค์มันเป็นพีระมิดอ่ะเนี่ยพีระมิดก็ไม่เนียนใครเนี่ยแซมแซมมี่ อ้าวนี่เพื่อนผมอ้าวไม่ใช่ใครไม่รู้อ้าวอันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้น่าจะใช่นะเครื่องอีกอันนี้คืออีกรหัสผมนะเออมันต้องอยู่หลังลูกบอล เออใช่มันอยู่หลังลูกบอลจริงด้วย เล่นไปเล่นมาอยู่หลังลูกบอลอันนี้เพื่อนผมอีกคนนะฮะ อะไรเนี่ยไม่เอา เออเออทำไมมันมีรอยเท้าผมเพิ่งเห็น อยู่หลังคาปะเนี่ย เอออยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล ไม่ใช่ว่ามันโอเคไม่เนียน ไม่ใช่ว่าจะอยู่ในแครอทผมกำลังจะพูดแบบนี้นะ ตรงนี้ไม่มีเลย ใช้ความคิดสร้างสรรค์อ่ะความคิดสร้างสรรค์ของผมคือมันอยู่ในน้ำ เฮ้ย ใช่เฉยเลย โอเคอันนี้ ใช่เฉยเลยอ่ะเฮ้ยหน้าคุ้นๆใช่เฉยเลยอันนี้มั่ว <laughs> มั่วของแท้ เออ รู้อะไรอ่ะพี่ ไม่เนียนนะฮะผมขอบอกไว้ก่อนว่าผมไม่เคยเล่น วิเอาอ๋อนี่ไงเจอละ ยามาดะ เออโอ้ข้างบนแน่เลย โอ้ใช่ โอเคคุณเกือบถึงขอให้โชคดีแล้ว คุณเกือบถึงแล้วขอให้โชคดีโอเค ข้างบนเหรอ ไม่มีอ่ะเออ อยู่ไหนอ่ะ ฮัลโหลหรือผมตาถั่ว อย่าบอกนะมันเล็กมากล่ะ หลังป้ายก็ไปแม่ เพื่อนรู้ไหม ตรงนี้มันต้องฮะ อ๋ออยู่ข้างใต้ อ่ามันยืนได้ก็ไม่รู้ใครจะรู้ว่ายืนได้โอเคเก็บเลย เออเพื่อนเพื่อนเจอไหม ในนี้ไง อาเจ้ อ้าวไม่ใช่ มีแต่ไอ้นูบ ไอ้นูบอะ reset ทั้งเซิร์ฟเวอร์ ทั้งหมดเป็นเวทีหนึ่งฮะ เจอแต่ไอ้นูบ ว่าอยู่ในข้างในนี่แหละ เออ เอ้า ก็ถูกแล้วนี่ ทำไมมันกลายเป็นนูบเอ่อ อันนี้คือวางแผนรายได้วันที่เรา โอเค เขาบอกให้ค้นหาปุ่มนะฮะ แอปเปิล ไม่มีปุ่ม เออ อะไรอะหาปุ่มเพื่อก้าวไปข้างหน้าโมซ่าอะไรไม่รู้ อันนี้ไง เข้าได้ปะ ไม่ได้ ปุ่มมันต้องอยู่ใต้โต๊ะ เชื่อมไหม ไม่มี เอ๊ะแม่ปุ่มอยู่ไหนอะ ปุ่มอยู่ไหนเนี่ยเออ เคล็ดลับปุ่มอยู่ในแผนที่นี้เออรู้แล้วว่าปุ่มมันอยู่
ฝากเติมก็ได้เช้าขึ้นมาก็เอามาก็ทั้งหมดอ่ะ ก่อนสิบเอ็ดโมง
อันแน่ ปุ่มมันไม่มีมันมีแต่คนที่เพื่อนของเราที่แอบอยู่นะเอออย่าไปเชื่อมันนะฮะเอออันนี้ วิด่านผมเกลียดด่านที่มันมีกล่องมาเออ เพื่อนคนนี้คุณคุณแฮะ มาบ่อยจังเพื่อนเออนี่มันห้องกับข้าวมันก็ต้องอยู่ข้างบนตู้ป่ะ ไม่มีอ่ะ เนี่ยโอ้ไม่มี ในนี่แน่เลยอันนั้นไงเจอแล้วเจอแล้วโอเค อุ้ย ดาบนั่นเหรออ้าว เออเพื่อนทำไมต้องไปห้อยแบบนั้น มาเจออีกแล้วนะไอ้คนนั้นคนนั้นเออเอา อันไหนเพื่อนของเรา อันนี้อันนี้กดไปให้หมดอะกดไปให้หมด ใครมั่งเนี่ย โอ้ย เออ ไหนเพื่อนเราอ่ะอ๋อนี่ไงเพื่อนเรา มีคนดังอยู่นะคนดังเพียบเลยเออ อะไรนะ ยินดีด้วยคุณเอาชนะโซนหนึ่งแล้วโอ้ยผมรู้ตั้งนานละ เอ้ยไม่เนียนอ่ะเพื่อน มันมีกี่ด่านเนี่ยเออเชิดอ่าไม่เนียน ผมเป็นราชาการหานะคะผมจะหาให้ทั่วและหาให้ทั่ว อ่า easy เออตรงนี้โอ้มันน่าจะเนียนในหนังสือนะ เพื่อนผมน่าจะแอบในหนังสือแน่นอนล่ะ ประเด็นคือเพื่อนผมย่อส่วนได้ด้วยนะคะเขามีพลังเขามีพลังวิเศษ ย่อส่วนได้เออเอ้ยทำไมมันเนียนจังอ่ะเออขึ้นมาข้างบนเลย เฮ้ยเฮ้ย เหลือเขาจะเหนือจินตนาการไม่ดูในหนังสือ ถ้าเกิดไม่ดูหนังสือนะ อยู่ไหนอ่ะอ่าหาไม่เจอ อยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมตาถั่วขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยผมจะดูทุก ชั้นเลย ไม่ได้ตาถั่วเลยขนาด ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ย ดูยากอยู่นะ เพราะเป็นหนังสือแล้วมันมีหลายสีมาก เพื่อนออกมาเถอะยอมแพ้แล้ว ยอมแพ้ หลังจากหามานาน มันอยู่นี่ โอ้โหแอบเนียนจากเพื่อน เพื่อนคนนี้แอบเนียนมาก เออโอเค นี่ไงไม่เนียน ไม่เนียนมันขนาดนั้น โอเคนะท่านผู้ชมซึ่งสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนฮะบ๊ายบาย see you again later.